ฝรั่งวัยหลงลืม อยากมีเพื่อนกินอาหาร ก็เป็นสามีเราเอง ก็เรื่องนี้มัน แม่เราก็เป็นเช่นนี้เหมือนกันนะที่เรามาเล่าเนี่ยคือไม่มีความอยากอาหาร แล้วก็นึกชื่ออาหารไม่ออก แล้วก็กินคนเดียวไม่อร่อยประมาณนั้น ก็กินได้นิดๆหน่อยๆสามีเรานะกินแต่น้ำผลไม้กินนมกินผลไม้น้ำมั่งนิดหน่อยเออเราก็บอกว่าเอางี้ละกันเธอ เธอต้องกินอาหาร เพราะว่าถ้าเธอไม่กินน่ะขาแข้งขาเนื้อตัวเธอรีบลงรีบลงคือผอมลงผอมลงต่อไปอนาคตอ่ะแล้วมันไปประเทศไทยไม่ได้เราจะทำยังไง ซึ่งเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้ว แล้วถ้าถึงเวลานั้นเธอเดินไม่ได้หรือว่าเธอไม่มีแรงก็ขึ้นเครื่องไม่ได้ ก็ตามนั้นนะฉันก็ต้องเออพาเธอไปไม่ได้ ต้องยกเลิกทั้งหมด แกก็พยายามจะกิน แต่แกขอเราว่าเออให้เรากินเป็นเพื่อนแกหน่อยได้ไหมเป็นบางครั้งเออบางครั้งเราก็ต้องกินอาหารเป็นเพื่อนแก ส่วนอาหารมื้ออื่นๆเนี่ยเราก็จะวางเมนูให้แกว่าวันนี้ต้องกินอันนี้กินเท่านี้เท่านี้ คือแกพยายามจะกินตามที่เราสั่ง อันนี้คือเป็นเอ่อคนวัยหลงลืมและวัยแก่จะเป็นแบบนี้นะคะ